นี่ดูนอนสิ
Qu'est-ce que tu fais là? Hein? Qu'est-ce que tu fais?
แล้วจ้า <laughs>
Attends, je vais te donner un petit peu de l'eau.
พี่มาม่า บรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน วันนี้มีแดดหน่อย เอ้าเชอรี่ไม่ได้บอก เตรียมตัวกลับ
On était là.
กลับละ พูดออกว่า <laughs> พูดว่า
พูดองวัว องวัว
อ๋อรู้ว่า
องวัว
สวยมาก สวยมากทุกคนไล่
Fidélité Decathlon. Decathlon, faire bouger le sport.
Lorsque c'était l'aspirateur de ses rêves à un prix si bas qu'il ne put résister.
นอน
Ça mérite bien ça.
มันลงเขาอ่ะ
Inscrivez-vous gratuitement sur 150 euros.fr. Conditions et règlements sur 150 euros.fr.
เอ้ยอะไรตกของใคร
Lorsque Julien offrit son colis
หมด
เมือง ฝรั่งเศส เราจะพูดแล้วหรอ
Amazon, il eut un vrai coup de foudre. Ce design épuré, cette puissance d'aspiration.
กูแล้วพูด
Quotidien. Maintenant,
อร่อย
je pense à
อะไร อุ้ย ปราสาท
On a
ถ่ายให้ดู ใกล้ๆ
rendez-vous sur le site de l'établissement français du sang.
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็น ปราสาท
Facile et qui plus est, de saison. Impossible, se disait-elle, jusqu'au jour où elle découvrit les radis Origine France encore moins chers à 79 centimes la botte chez Aldi.
ชิล แล้วนิว la dernière fois
Et depuis les radis, <laughs> c'est sa botte secrète.
เห็นแบบ โรงเรียนหรือว่ามหาลัย
Aldi, place aux nouveaux consommateurs.
ถ้าพุกกี้อยากได้ สวัสดีค่ะ เรามาครั้งที่สองนะคะ fougères นะคะ fougère ออกเสียงไม่ถูกนะคะ กี้ต้องถ่าย ปีนี้มากับลูกนะคะ ทุกคนได้พาลูกมาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังๆของฝรั่งเศสนะคะ บรรยากาศ
ทุกคนค่ะข้างหลัง ทุกคนค่ะข้างหลัง
เชลิปะ พาลูกเที่ยวนะคะ สวยไหมคะ คือเดี๋ยวเราจะพาไปชมอยุธยาเหมือนเมืองอยุธยานะคะ เป็นร้านอาหาร มาเดี๋ยวพาไปข้างใน อุ๊ยได้เหรียญแล้วทุกคน นี่นะคะเราได้เหรียญแล้ว สวยมากทุกคนไปะ ถ้ามาตรงนี้นะคะก็ต้องเดินทางนี้นะคะ มาปาร์คต่างก็จะเป็นแบบเหมือนพวกปราสาทวังคล้ายๆอยุธยาเมืองเก่าของเขานะคะ นี่เราก็อธิบายไม่ถูกนะคะทุกคน <laughs> แต่เรามารอบที่สองนะคะ อันนี้ก็ดีใจที่ได้ลูกมาด้วยลูกมาเที่ยวด้วย พยายามแบบว่าถ้ามีเวลาก็พยายามหาที่เที่ยว ที่แบบว่าจุดสำคัญสำคัญให้พวกนางรู้จ้ะ ชาดัง ดูเวนนูโกะ อะไรไม่รู้ หนาวมากทุกคน สวยมากทุกคนปะเดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นดอยข้างบนนะคะแต่ดอยที่นี่มันแบบว่าขึ้นสบายมาก เราเรียกเป็นดอยนะคะ นี่ ถ่ายไว้กันลืม ตรงนี้มันก็จะเป็นบันไดขึ้นไปเรื่อยๆเป็นขั้นๆ ตอนนี้เขาตัดหญ้าอยู่ก็จะหนวกหูหน่อยนะคะแอลลี่ เรากำลังจะขึ้นไปบนยอดเขาสูงนะคะแต่ว่าทางเดินเขาดีมากเลย นี่นะคะ เหมือนที่นี่เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆตลอด
Château de Fougères, dans la ville de Fougères.
เออ วี easy easy อะไรอู
Hein?
easy ทัวร์อะไรอูเนี่ย
Le jardin du château.
อยู่บนยอดสูงนะคะทุกคน มาทุกคนจะพาไปชมนะคะ สดชื่นมาก อันนี้เห็นว่าเขากินได้นะ เราเคยมาถ่ายแล้ว สวัสดีค่ะยามเช้าที่สดชื่นนะคะ จะพาชมนะคะบนภูเขาอันนี้เก็บกินได้นะคะไปทำสลัด หรือว่าไปทำแกงขี้เหล็ก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นขั้นแบบ คือเขาทำดีอ่ะเราเดินสบาย นี่นะคะบ้านตามดอยตามบนเขานะคะ ใบใหญ่มาก น่าเก็บอ่ะ ไม่มีเวลาแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องรีบๆเราจะไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ออกมาจากบ้านคุณแม่นะคะก็มาที่เมืองนี้เลยแล้วก็จะมีที่เที่ยวต่อๆกันถ้าเราแวะตรงไหนได้เราก็จะแวะนะคะ ธรรมชาติ คืออยู่กับฝรั่งนะคะ เฉพาะคุณพ่อบ้านเราไม่มีทางที่คุณจะได้ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ เราต้องเตรียมรองเท้าผ้าใบหรือเตรียมตัวตลอดเวลานะจ๊ะ <laughs> ดู ชีวิตต้องเดิน ระวังโดนหมามุ้ยนะ หมามุ้ยฝรั่งอ่ะ มันจะแสบๆ เราก็ต้องใช้น้ำแข็งหรือน้ำล้างหรือน้ำส้มสายชู เสียงหอบหืด เราเดินมานี่ สู้ชีวิตในการเที่ยวจริงๆเลย เดินออกไปก็จะเป็นถนน เป็นถนนอีกเมืองหนึ่งเลยอ่ะ ดูหญ้าดิ วิ่งวิ่งวิ่ง ฮะ คือชีวิตต้องสู้นะคะทุกคน
โอ้โห
ตามจริงมันขึ้นเป็นขั้นๆไปนะคะ เนี่ย บ้านคน ไป
เฮ้ย
ชีวิตต้องสู้
เขาปีน
เพราะความอยากเที่ยว
เขาปีน
เขาปิดไง เขาไม่ให้ออก ในการเที่ยว นี้ต้องสู้ ปกติมันจะเปิดให้เราแบบเดินเข้าไปในเมืองตรงเนี้ย ในโบสถ์อะ ถ่ายรูป แหม นางชมเมืองนางสวยนะจ๊ะ ขึ้นไปอีกค่ะ คือชอบอะ บ้านเป็นแบบขั้นบันได ขึ้นมาเป็นชั้นๆนะคะ ส้นสูงอะ อย่าหวังว่าคุณจะได้ใส่นะคะ อากาศมันเหมือนครึมๆครึมๆครีมๆ ไป นี่ก็จะเป็นพวกร้านของฝาก จิวเวลรี่อะไรนะคะทุกคน คือพื้นถนนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาเราเดินอะ
โอ้โหสวยมาก เหมือนแต่ว่าที่เนี่ยเขาชอบเน้นทางสีครีมครีมครีม แนวเรา
ด้วยน้ำ <laughs> ผู้ชายเรา นางทำเวลาเพราะว่าเราต้องไปอีกเมืองหนึ่ง 22 ยูโร เป๋าหนัง มาเช้าเช้ายังไม่มีอะไรขายนะ แดดเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยอยากถ่ายกับตรง
ไป คือเที่ยวแบบทำเวลา ไป เดี๋ยวเดินดู ห้องน้ำจ้า ไม่มีมาร์กอ่ะ ไม่มีจมูกปิดจมูกที่นี่เขาไม่ปิดจมูกแล้วนะคะทุกคน พอเราใส่เขาก็จะมองเป็นบางที่ บรรยากาศห้องน้ำ เลิศหรูสแวนแตน ของผู้หญิงอยู่ไหนอะ เข้าห้องน้ำทุกคน เลิศนะ ตรงนี้ พาชมโบสถ์ข้างในนะทุกคน ทุกคนสุขมากเลย
Ce soir, on se confesse devant des bêtises qu'on a fait.
Mais c'est bon.
Hein?
สารภาพ เจอรี่มาสารภาพบาป ทำบาปไปเยอะ
ไม่แต่เมื่อกี้ ไม่ได้ขอพร
เออ อันนี้ปุกกี้ ปุกกี้
ติ๊กกี้ไม่รู้อ่ะเราแบบไปหันพูดกับ
ปุกกี้มันเป็นสกอย
เราแม่ก็ไป
โอเค
ก็เขียนแบบอะไรอย่างเงี้ย
แสงเข้ามา หมดแล้วทุกคน ก็เดินลัดเลาะต่อ
เขาบอกว่าเหมือนนะก็เหมือนเจ้าของ
นี่นะคะ ออกจากโบสถ์น่ะ แล้วเข้าทางปาร์คเนี่ย Jardin public คือสวยมาก เป็นเมืองดอกไม้ เป็นปาร์คดอกไม้ นี่นะคะ เหมือนขึ้นดอยเชียงใหม่ เชียงราย เห็นไหมจะมีนะ คือสวยมากทุกคน
คนที่ไป ให้ฉันที่ถ่ายจบ
สวยมากทุกคน
เพราะถ้าถ่ายไม่สวยก็คงแบบ
คือบรรยากาศ
มาก มุมเดียวกัน
สวยมาก บรรยากาศนะคะ ยามเช้าสดใสที่ฝรั่งเศส คือที่นี่ผู้สูงอายุน่ารักมาก จะแบบมีแต่ฝรั่งล้วนๆนะคะ ที่วัยเกษียณมาอยู่ ถ่าย <laughs> น่ารักอะแอบถ่ายคุณลุง คือที่ไม่มีผสมลูกครึ่ง ไปไหนมานี่ พาชมน้ำตก อุ้ยดอกนี่หอมนะ เชลี่ ตรงนั้นก็มีนะ สวยๆ ไป สวยมาก ทิวลิปเต็มเลย คือสวยอะดูดิ ลำธาร ที่รัก คือถ่ายให้ไอ้บ้างดิ
เออเป็นช่อดอกไม้ ช่อหนึ่ง
อุ้ยดูตรงนั้นดิ กี้ ก็นิ่ง
ไปดิดอกไม้ก็มีอยู่ทุกที่ทุกทาง
สวยมากทุกคนทิวลิปข้างนี้อีก เนี่ย เต็มเลยอ่ะ หยุดกล้อง บรรยากาศนะทุกคนตรงนี้ก็มีจ้า นี่ให้ดูบรรยากาศ ดอกเอ้ยต้นอะไรเหลืองๆสีขาวเต็ม เฮ้ยต้นอะไรขาวๆเต็มอะ กำลังตัดหญ้ากัน
อยากกินแคปอ่ะ
สวยมากทุกคน อันนี้ทางลงอีกทางหนึ่งนะคะ ลงสะดวกสบายมากเนี่ย
นี่หัวปัง นี่แบบบอก บอกเที่ยวไทยด้วย
นางมีช่องน้ำ กี้ นู้นก็จะเป็นดอกไม้งามๆนะคะ
Ouais, fais-nous la photo.
สวยมาก เดี๋ยวเราจะลงไปตามขั้นบันไดนี้นะคะทุกคน คือดอกสวยๆเต็มเลยจ้า มีสีแดงสีขาวด้วย ก็จะเป็นทิวลิปนะคะ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ บรรยากาศ ร่มรื่นชื่นใจ ก่อนกลับปารีสนะคะ เราก็แวะหลายๆที่เลยจ้ะทุกคน ไปลงไปข้างล่างทุกคน จะพาลงไปข้างล่างนะคะ อุ้ยมุมนี้สวยอยู่นะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราออกจากโบสถ์นะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง เป็นขั้นๆบันไดไป เป็นขั้นๆพื้นอย่างเงี้ย ดีมากเลยอะ ทางนี้
ที่ตกแน่เลยอ่ะ
<laughs> เหมือนมีคนเรียกอะ เดินดีๆนะ ระวังลื่น
มา
ฮะ ทุกคน ลงดีๆนะ พาดูทางลง เหมือน
อุ้ยมา
แล้วมีคนเรียก อ้ายอ้าย แล้ว อ่ะ ไป เราจะลุย ลุยทุกคน ทางนี้ก็เดินได้นะ ก็เดินได้ โอ๊ย
ฟ้าถ่ายรูปให้
ต้องเอาทุกช็อตทุกภาพนะทุกคน มันเสียดายอ่ะ มันสวยจริงๆนะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าอะ ว้าว ตรงนี้ก็มี นั่งทำเวลาจ้า
Là, il y a la polo.
เขาตัดหญ้า
Château bout mort.
ฮะ
C'est
เอ้ย ทุกคนดูดิ
comment on fait pour les reflets
สวยมาก
de l'eau derrière.
แสงเข้าตา
1, 2, 3, regarde.
นี่นะคะ เราลงมาจากโบสถ์เมื่อกี้นี้
Ouais, c'est bon.
ป้าทุกคน ไปต่อจ้า คือสีสันหญ้าเขียวชอุ่ม ดอกไม้ก็สวยมาก ดอกไม้หอม เดินเลยอะ เสียงน้ำตกนะคะ ธรรมชาติ <laughs> คือนางเรียกแล้วอะ ค่ะ ทางลง เสียงน้ำตก อยากได้ผัวฝรั่ง แต่ก็ต้องเดินทน เราก็เกิดมาจน ต้องทนต่อไป ดูเราเดิน จากนี้นะคะ มีคนเรียก คือยังไม่ได้ภาพอะ นางเรียก เสียงน้ำตก เสียง นกร้องธรรมชาติ เสียงน้ำไหล ไหน ไกด์เรียก ไป เดินทะลุตรงนี้ เดินตามซอกซอกซอย ร้านแคปขาประจำอุ้ยบ้านนี้ขายแต่ก่อนมีกีวีนะชลี ชลีมีกีวีนี่เมซงอ่ะ กีวี กีวีเอาว้องไง กี้ต้องทำเวลา อุ้ยปิดนี่ ปิดเหรอ คือปิดค่ะร้านแคปร้านประจำของเรา เสียดายโอ้ยร้านแคปปิดค่ะทุกคนเราชอบมากินร้านนี้มากนะคะ เดินออกมาจากชาดังปาร์คตรงนี้นะคะ มากินอาหารร้านนี้ ไป บรรยากาศ เขาทำบ้านเป็นสีสีสวยมาก รีบถ่าย ร้อนเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกีวีนะคะทุกคน คือเดินออกกำลังกายแต่เช้า มีใบตองเลยนะ ไม่อยากนั่งรถรางอ่ะ คือดูดิดอกไม้มันอยู่ข้างๆ นี่ต้นกีวีนะคะเนี่ย มันจะพาดมาไง ต้นกีวีต้นสตรอเบอรี่ ออกไปก็เป็นปราสาท นี่นะคะต้นกีวีทุกคน ป่ะ ถ่ายเร็วๆ คือมองไปสดชื่นนะ คนเริ่มเดินละ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ คน จะพาไปชมรอบๆนะคะ ผู้สูงอายุจะออกมาเดินเล่น
But it gives you an idea because you think Brittany, what's Brittany? And you
Et voilà, et moi je trouve que voilà, si elles peuvent ดอกสีเหลืองเยอะมาก สวยมาก อุ้ยวัวเต็มไปเลยอะ ค่ะ ทุ่งดอกสีเหลือง คือแถวนี้จะเป็นไร่กอนซ่าเต็มเลยอะ
Formuler ainsi.
กอนซ่าขึ้นเต็มเลย ปราสาทนั้นคือ Mont Saint-Michel
สีฟ้า
ห่างกันได้
อุ้ยเดิน